สวัสดีครับ ผมชื่อกล้าครับ ผมชอบวาดรูป และผมอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพราะผมชอบช่วยเหลือคนครับ ในขณะที่ผมเข้าแถวอยู่นั้น ผมบังเอิญไปเห็นยุงเกาะอยู่ที่แขนเพื่อน ผมก็เลยทำการตบยุงตัวนั้น และผมก็รู้สึกภูมิใจมาก ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อน หลังจากที่คุณครูสอนเสร็จ ก็ได้เกิดเรื่องขึ้นในห้องเรียน และนี่คือโต ขาใหญ่ประจำโรงเรียน ที่มีงานอดิเรกในการหาคนไปรับใช้ และนี่ก็คือต้น คนรับใช้ในอุดมคติของโต วันนี้คือวันที่ต้นตัดสินใจแล้วว่า จะทำการปลดทาสตัวเองจากการเป็นลูกน้องของโต โตและต้นกำลังจะต่อยกัน ผมเลยตัดสินใจเข้าไปช่วยต้น เมื่อฝ่ายปกครองทราบเรื่อง ผมกับโตจึงโดนเรียกเข้าห้องปกครอง หลังจากโดนเรียกเข้าห้องปกครอง ผมผิดหวังกับการเป็นฮีโร่ เพราะวิธีการช่วยเหลือเพื่อนของผม ไม่ได้ทำให้ผู้คนรอบข้างมีความสุขเลย หลังจากนั้นผมกับเพื่อนได้ไปอบรมลูกเสือจิตอาสา พระราชทานซึ่งได้ยึดหลักของผู้มีจิตอาสา คือการไม่นิ่งดูดาย ใส่ใจผู้อื่น รู้จักควบคุมอารมณ์ และพฤติกรรมหรือยอมรับความคิดเห็น และเคารพสิทธิของผู้อื่นที่ผ่านมา ผมเอาแต่ช่วยเหลือในมุมมองของผม โดยไม่ได้มองในมุมมองของคนอื่น หลังจากนั้นผมกับโตและเพื่อนๆ ก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดเป็นจิตอาสาที่ดีของโรงเรียน เพราะลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ
พวกเราเหล่าลูกเสือไทยฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี ฝนพรางพราวสาดลมหนาวก้าวต่อไปหัวใจเปรมปรี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ผูกไมตรีถึงกันนาน